SAN Danchou.
สวัสดีเพื่อนๆทุกคนนะครับ SAN-Q ครับ ครั้งนี้อยู่กับผมใน Q and A ประจำวันที่ แปด ถึง สิบสี่ มีนาคมนะครับ ซึ่งถือเป็น Q and A แรก ผมจะไล่ตอบคำถามทีละคำถามนะครับ โดยที่ถ้าคำถามไหนเนี่ย ผมตอบได้เลย ผมก็จะพูดเอาไว้ในตรงนี้นะครับ แต่ว่าถ้าคำถามไหนเนี่ย มันค่อนข้างยาวหรือว่าต้องใช้เวลาในการหาข้อมูลเนี่ย ผมจะทำแยกออกไปเป็นคลิปนะครับ ซึ่งเดี๋ยวผมจะบอกอีกที เพราะฉะนั้นถ้าพร้อมแล้วเราไปเริ่มกันเลยนะครับ อายุเท่าไหร่ครับ ตอนนี้ผมอายุ ยี่สิบสี่ นะครับ ปีนี้กำลังจะ ยี่สิบห้า แล้ว รูปภาพที่วาดไว้ตรงผนังห้องนิรภัยบนภูเขาหิมะ หมายถึงอะไร ตรงนี้เป็นข้อมูลที่ผมไปสืบค้นมานะครับ บนผนังเนี่ยนอกจากมีรูปภาพแล้วนะครับ จะมีตัวอักษรโบราณนะครับ อยู่ สอง ประโยค ซึ่งจากที่ผมเคยโพสต์เอาไว้ก่อนหน้านี้นะครับ ว่าตัวอักษรเหล่านี้เนี่ยถูกอ้างอิงมาจากตัว alphabet ทั้ง ยี่สิบหก ตัวที่ใช้ในภาษาอังกฤษ หรือว่ามีรากศัพท์มาจากภาษาละตินนะครับ พอเราแปลถอดความออกมาเป็นตัวอักษรอังกฤษแล้วเนี่ย เราก็เอาไปแปลเป็นภาษาละตินอีกที ประโยคแรกก็จะได้เนื้อความว่า I want Angeli Fideles หรืออะไรสักอย่างนี่แหละครับ ซึ่งแปลเป็นภาษาอังกฤษว่า The angels help the faithful หรือว่าเหล่าทูตสวรรค์เนี่ยช่วยเหลือ the faithful ก็คือ Angel เนี่ยก็คือพวกเทพนะครับ พระเจ้าที่อยู่บนเซเลสเทีย ช่วยเหลือ The Faithful ก็คือเหล่าชาวเมืองที่นับถือแล้วก็หวังพึ่งพาเทพนะครับ ส่วนอีกประโยคนึงก็คือเอ่อตรงนี้ด้วยความที่ผมไม่ค่อยถนัดภาษาละตินเท่าไหร่เนี่ย ผมจะอ่านเป็นภาษาอังกฤษเลยนะครับ หลังจากถอดความในประโยคที่สองจะอ่านได้ว่า if you wish to learn be silent and listen หรือที่แปลว่าหากจะเรียนรู้ได้จงเงียบและฟัง อันนี้น่าจะเหมือนกับว่าเป็นคำพูดของเทพนะครับ คือหลังจากที่ผมลองแปลแล้วเนี่ย แปลเองนะครับ คือมาไล่แกะทีละตัวมันก็ได้เป็นคำลาตินมา แต่ว่าผมเรียงเองไม่ค่อยเก่ง ผมก็ไปต่อในเว็บไซต์แห่งหนึ่งนะครับ ซึ่งก็มีคนมาถามไว้ในประเด็นนี้ แต่เขาไม่ได้พูดว่ามาจากเกม Genshin Impact แล้วก็ได้ผู้รู้ในคอมมูนั้นนะครับ มาช่วยตอบแล้วก็เรียบเรียงไวยากรณ์ให้อีกที อยากเล่นด้วยจังครับ ปอดอแอบเข้ามาดูคลิปลับๆอยู่นะครับ อันนี้ขอบคุณมากนะครับ พูดถึงเรื่อง co-op เนี่ย ผมยังไม่เคยเล่น co-op จริงๆมาก่อนเลยนะครับ คือก็เคยจะทักกับเพื่อนบ้างว่าเออ co-op มันเป็นยังไง มันเล่นด้วยกันได้ไหม ผมเล่นบน พี เอส โฟร์ อะไรพวกนี้นะครับ คือเล่นได้เป็นพักๆเท่านั้นนะครับ เพราะเวลาส่วนใหญ่ก็เอามาหาข้อมูลแล้วก็ทำ Content หมด ผมอาจจะเอ่อไม่ค่อยถนัดเท่าไหร่นะครับ แล้วก็ควบคุมเวลาได้น้อยกว่าสตรีมเมอร์หรือว่าคนที่ทำ Content สาย gameplay อยู่แล้วนะครับ ที่พวกเขาจะสามารถแบ่งเวลามาเล่นได้ ตรงนี้ก็เก็บไว้พิจารณาเหมือนกันนะครับ ถ้าผมสะดวกหรือว่ามีช่วงแบบเฉพาะวันเนี้ย ผมก็อาจจะพิจารณามาเปิด co-op แล้วก็วิ่งเล่นโลกกันก็ได้นะครับ แต่นี่ก็เป็นเรื่องของอนาคตเดี๋ยวไว้มาว่ากันอีกทีนะครับ ถ้าสมมุติตู้คลีกับจงหลีมาติดกันอะไรน่าเปิดกว่ากันครับ ตรงนี้ผมตอบได้อย่างไม่ลังเลเลยว่าจงหลีแน่นอนนะครับ เพราะว่าจงหลีเนี่ยเป็นตัว utility หรือว่าตัวประโยชน์ให้กับทีมมากๆนะครับ เหตุผลง่ายๆก็คือคลีเป็น main ดี พี เอส แล้ว damage เนี่ยที่เป็นหน้าที่หลักเราสามารถให้ทีมเนี่ยมันช่วยกันทำ damage ได้ หรืออย่างน้อยก็มีตัวอื่นทดแทนได้ ที่ไม่จำเป็นต้องเป็นคลีนะครับ แต่ว่าสิ่งที่จงหลีมีตัวอื่นทำไม่ได้นะครับ อันนี้คือเหตุผลหลักๆ พี่คิดว่า Dainsleif จะโผล่ทุกจบบทไหมครับ ตรงนี้ผมคิดว่า Dainsleif เนี่ยจะอยู่กับเราไปจนกว่าจะถึงจุดที่เอ่อผมเองก็ยังไม่อยากตีความไปก่อนนะครับ ว่าจะเกิดอะไรขึ้นกับ Dainsleif แต่ว่ามันมี spoil ในเนื้อเรื่องของตัวเอกนะครับว่าผู้ดูแลกำลังตายจากไป แล้วตัวเขาก็จะขึ้นไปเป็นเทพ ซึ่งตอนแรกผมคิดว่าผู้ดูแลเนี่ยน่าจะเป็นพวกเวนติจงหลีหรือไม่ก็เทพประจำเมือง แต่ว่าพอ Dainsleif ออกมาใน patch ที่แล้วนะครับ ก็เป็นครั้งแรกที่เราได้เจอกับเขา แล้วทำให้เราได้รู้ว่าฉายาของเขาคือ Boss Keeper หรือว่าผู้ดูแลหรือว่าผู้รักษากิ่งก้านอะไรสักอย่างนะครับ ซึ่งเมื่อไปประกอบกับตัวคลิปที่ผมได้ทำไว้ก่อนหน้านี้นะครับ ผมไปไล่ดู trailer ใหม่ มันทำให้การตีความของผมเนี่ยเปลี่ยนไปอย่างสิ้นเชิงเลย คิดว่า Dainsleif อาจจะหมายถึงผู้ดูแลที่เคย spoil ไว้ในเนื้อเรื่องก็ได้ทำให้ ตรงเนี้ยผมคิดว่า Dainsleif จะยังอยู่กับเราไปจนกว่าเส้นโชคชะตาของเขาจะหยุดลงนะครับ เพราะถ้าสังเกตดีๆนะครับ Dainsleif เนี่ยเป็นผู้รู้ทุกอย่างที่ควรจะรู้อย่างที่เขาพูดนะครับ แต่สิ่งหนึ่งที่เขาไม่รู้คืออนาคต เขาเข้าไปดูความเป็นจริงในแต่ละความเป็นไปได้ แล้วก็ซึ่งก็น่าจะเกี่ยวข้องกับต้นไม้โบราณที่อยู่ที่คานเดียหรือว่าอะไรสักอย่างนะครับที่เกี่ยวกับกิ่งก้านที่เขาเป็น Ball Keeper เนี่ย แต่สิ่งหนึ่งที่เขาไม่อาจรู้ได้เลยก็คืออนาคตนะครับ แสดงว่าโชคชะตาของเขาเนี่ยจะต้องหยุดลงณที่ใดที่หนึ่งทำให้เขาไม่สามารถไปต่อ หรือสามารถรับรู้ความจริงที่อยู่ในอนาคตหลังจากช่วงเวลานั้นไปได้นะครับ อันนี้เป็นทฤษฎีของผม แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นความตายของเขาเนี่ยมันอาจจะไม่ใช่การตายจริงๆก็ได้นะครับ เขาอาจจะกลายเป็นอย่างอื่นหรือว่าเสียความทรงจำไปอะไรอย่างนี้ก็ได้ ผมเชื่อว่าอย่างน้อยก็จะอยู่กับเราทุกเมืองแน่นอนนะครับ จนกว่าจะถึงคานเดีย ไว้มาตามดูกันต่อไปนะครับ คิดว่าจะมีดันใหม่เร็วๆนี้ไหมครับ ระหว่างดันแยกน้ำกับน้ำแข็งแล้วก็ดันพืช ดันพืชผมว่าไม่ต่ำกว่า หนึ่งจุดห้า หรือ หนึ่งจุดหก ตอนนี้ผมไม่มั่นใจเหมือนกันว่ามิโฮโยเขามีปัญหาเรื่องการ rotation ตัวละครหรือเปล่า หรือว่าติดปัญหา content ตันอะไรไหมนะครับ เพราะว่าถ้าสังเกตดูเนี่ยเขาเริ่มจะเอาตู้ตัวละครเก่ากลับมา rerun แล้วก็มีตู้อาวุธที่ดูไม่ค่อยสมเหตุสมผลเท่าไหร่ในสายตาผมนะ มันเหมือนกับว่าเขากำลังเอา content เนี่ยมาคั่นนะครับ รอเวลาแล้วก็ตัวละครเนี่ยที่ผ่านๆมามันก็มีการแก้ไขนะครับ แล้วก็ปรับ rebalance ซึ่งไอการ rebalance ตรงนั้นเนี่ยผมว่ามันกระทบการออกของใหม่หรือการออกตัวละครใหม่นะครับ อย่างพอสมควรเลย แล้วยิ่งตัว ธาตุพืชนะครับ น่าจะเป็น character ที่มาพร้อมกับ mechanic ในการช่วย support ธาตุไฟ ซึ่งจากกระแส community ตอนนี้ก็มีความเชื่อกันแล้วว่าธาตุไฟมันเป็นธาตุ meta ดังนั้นการจะดีไซน์ธาตุพืชใหม่เนี่ย ผมว่ามันก็อาจจะเป็นสิ่งที่เขากำลังทำอยู่ก็ได้นะครับ แต่คิดว่าเขาไม่น่าจะดึงยื้อไปจนถึง หนึ่งจุดเจ็ด ได้นะครับ ผมว่าไม่เกิน หนึ่งจุดหก เนี่ย เราจะได้เห็นดันพืชแล้วก็ธาตุพืชกันแล้ว ส่วนพี่คิดว่าเราจะเอาดวงที่ไหนมา drop ของดีๆ <laughs> อันนี้เราอาจจะต้องทำสัญญากับปีศาจใน The Key of Solomon ก็ได้นะครับ ซึ่งในเกมเราก็มีไพมอนอยู่คนหนึ่งแล้วนะครับ เราทำสัญญากับไพมอนก็ได้ ให้ของบรรณาการเป็นอาหารหลากหลายแนวนะครับ แล้วก็ของหวานวันละสองมื้อก็ได้ครับ <laughs> พี่คิดว่าแผ่นไหนในเกมปังที่สุด แล้วก็แหลมที่สุดเลิศที่สุดคะ ตรงนี้ส่วนตัวผมก็ชอบอ่าชอบทุก patch ที่ Dainsleif ออกมานะครับ <laughs> แต่ว่าถ้าเกิดถามจริงๆ ช่วงที่ผมค่อนข้าง hype เลยก็คือช่วงแผ่น หนึ่งจุดหนึ่ง นะครับ ที่มีทั้งจงหลีแล้วก็ตัวตาตาเกียนะครับ จริงผมชอบตาตาเกียมากเลยนะ ตัวละครมันดีไซน์มาดีทั้งคู่ ผมก็เลยชอบแผ่นนี้มากเป็นพิเศษนะครับ ถ้าถามว่าเนื้อเรื่องเฉพาะเนื้อเรื่องจริงๆเนี่ย ผมให้เป็น หนึ่งจุดสอง นะครับ ในช่วงที่อัลเบโดมาแล้วก็โหเปิดจักรวาลว่า เฮ้ย มันมีการเล่นแร่แปรธาตุว่ะ แล้วมันก็อาจจะมีการเกี่ยวกับพวกศิลานักปราชญ์อะไรอย่างนี้นะครับ ซึ่งเอาจริงๆผมว่าศิลานักปราชญ์มันก็อาจจะเป็น Genesis Pearl นะครับ หรือว่าไอตัวไข่มุกที่มันโดนงูทำให้แปดเปื้อนไปเนี่ย อันนั้นแหละครับ น่าจะเป็นสิ่งที่มีอำนาจทัดเทียมกันกับศิลานักปราชญ์จุดพลิกผันนะครับ ที่ทำให้มนุษย์แล้วก็สิ่งมีชีวิตเนี่ยเริ่มมีการกลายพันธุ์ไปนะครับ อันนี้มันเป็นเพียงทฤษฎีของผมที่เกิดขึ้นกับคานเดียเท่านั้นนะครับ แต่ก็นับว่าเนื้อเรื่องในช่วง หนึ่งจุดสอง เนี่ยก็ดึงความสนใจของผมไปได้มากกว่า patch ไหนๆในตอนนี้เลยนะครับ ทำคลิป Persona ห้า อาเกจิสนใจไหมครับ อันนี้สนใจมากๆนะครับ แต่ว่าผมยังไม่เคยเล่น Persona ห้า Royal มาก่อน ซึ่งเดี๋ยวพูดไปมันก็อาจจะเป็นขาดความน่าเชื่อถือได้นะครับ ถ้าเกิดไปแค่นั่งดูเขาเล่นมาหรือว่าไปเก็บเนื้อเรื่องมาจากช่องอื่นมานะครับ ถ้าผมมีโอกาสได้เล่น Persona ห้า Royal แล้วก็สัมผัสด้วยตัวเองเนี่ย มันมันจะมากพอนะครับ ที่ทำให้ผมเนี่ยพูดคลิปเฉพาะของ อาเกจิ เองได้เลย มากกว่าการที่ไปหาข้อมูลมาแล้วเอามาพูดนะครับ มันอาจจะได้ข้อมูลที่ครบถ้วนแต่ในด้านความรู้สึกและการวิเคราะห์ของผมเนี่ย ผมเชื่อว่าผมจะทำให้ดีเท่าได้มีประสบการณ์เล่นด้วยตัวเองนะครับ ชอบดีไซน์ตัวละครสี่ดาวตัวไหนมากที่สุดครับ เอาเท่าที่มีตอนนี้เลยนะครับ top tier ของผมเลยเนี่ย คือคายะนะครับ มันจะเท่อะไรขนาดนี้ คือแอนิเมชันนะนะครับ แล้วก็ความแบบ bad cool ของเขา ประกอบกับเนื้อเรื่องที่ดูเหมือนจะเป็นทายาทสุดท้ายของคานเดียที่เหลืออยู่ด้วยนะครับ ทางฝั่งตัวละครชายคนที่ผมชอบก็คือชงหยุนนะครับ ผมชอบอะไรที่มันดูสีขาวด้วยนะครับ แล้วก็คนนี้ก็มีองค์ประกอบที่ฟ้าๆขาวๆก็ดูดีนะครับ กินไอติมด้วยนะ ทางฝั่งตัวละครหญิงสี่ดาวเนี่ย ผมชอบเสียงหลิงกับสินเยี่ยนนะครับ เสียงหลิงเนี่ยผมชอบตัวอ่าจะว่าหุ่นของน้องก็ได้มั้ง ไม่รู้เหมือนกันนะครับ แต่คือแบบมันมันดูน่าเอ็นดูดีนะครับ ส่วน ซินเยียนเนี่ยผมชอบตัวการดีไซน์ movement ของตัวละครนะครับ ยิ่งช็อตที่แบบดีดกีตาร์แล้วชี้นิ้วแบบ โอ้ ดูดีมากนะครับ waifu พี่คือใครครับ อืม อันนี้เนี่ยผมขออุบไว้ก่อนนะครับ คุณโอลิวันเพน เพราะในอนาคตเนี่ยผมกะจะทำเป็น waifu tier list ออกมานะครับ ผมแอบใบ้ให้นิดนึงก็ได้ครับ ผมชอบอะไรที่มันเป็น twintail นะครับ ส่วนพี่คิดยังไงถึงเอามีมมาลงคลิปนะครับ จริงๆผมเป็นมนุษย์มีมอยู่แล้วนะครับ แต่ว่าในคลิปเนื้อเรื่องหรือว่าพวกข้อมูลอะไรพวกนี้นะครับ ผมอยากจะจริงจังแล้วก็เสียงต่างๆเนี่ยมันอาจจะดูแบบค่อนข้างเข้มๆขรึมๆหน่อยนะครับ อันนั้นก็เพื่อที่จะแบบให้ทั้งตัวผมเองแล้วก็ผู้ชมเนี่ยตามเนื้อเรื่องไปอย่างไม่แตกลายไปมากนะครับ แต่ในวันๆชีวิตจริงของผมเนี่ยก็ <laughs> สาระก็ไม่ค่อยมีหรอกครับ ลิซ่ากลัวในความรู้แล้วก็ทำตัวขี้เกียจ เทพแห่งซูเมรุเองก็มีความรู้เป็นศัตรู สองตัวละครนี้คิดว่ามีความเกี่ยวข้องกันหรือเปล่า เป็นจุดสังเกตที่ดีนะครับ จริงๆในเรื่องที่ลิซ่ากลัวในความรู้เนี่ย เพราะว่าเธอเนี่ยเป็นคนฉลาดนะครับ แล้วก็จะเรียกว่าเป็นคนที่ชั่งน้ำหนักคิดก็ได้นะครับ เป็นคนหนึ่งที่หยุดคิดว่าความรู้ต่างๆมันมีราคาที่เราต้องจ่ายเสมอ แล้วความรู้เกี่ยวกับ vision ซึ่งเป็นอำนาจที่ใหญ่เกินตัวของมนุษย์ เป็นอำนาจในระดับเทพเนี่ย มันย่อมต้องมีราคาที่สูงมากๆ อันนี้คือสิ่งที่หลายๆคนอาจจะไม่ได้คิดถึง แต่ว่าคนฉลาดอย่างลิซ่าเนี่ยก็ฉุกคิดเรื่องนี้ก่อนใครๆนะครับ แต่กลับกันนะครับ ในฐานะของเทพซูเมรุเนี่ย ผมว่าตรงนี้เขาน่าจะพูดรวมๆหมายถึงเมืองเมืองนั้นมากกว่านะครับ ถ้าสังเกตนะครับ ผู้คนที่มาจากซูเมรุในมอนสตัดแล้วก็ทั้งในหลีเย่ด้วยเนี่ย ทุ่มทุกอย่างให้กับการแสวงหาความรู้นะครับ เราแทบจะไม่ได้อะไรจากเมืองของเขาเลยนะครับ เขาแทบไม่พูดถึงซูเมรุเลย แล้วก็เทพของพวกเขาเองเนี่ย พวกเขาก็ไม่ค่อยได้พูดถึงเท่าไหร่นะครับ ซึ่งผมคิดว่าไอ้เมืองซูเมรุเนี่ยมันน่าจะเป็นเมืองที่อันตรายมากๆเมืองหนึ่ง เพราะผมเชื่อว่ามนุษย์จะไม่ได้เคารพเทพเท่าไหร่ เว้นแต่ว่าเทพคนนั้นเนี่ยจะเป็นแบบที่สุดของปัญญา แต่ถ้าเกิดวันหนึ่งมนุษย์เกิดคิดขึ้นมาได้ว่าเทพก็ไม่ใช่ทุกอย่าง อย่างเช่นจงหลีนะครับ เราทุกคนรู้จักจงหลีก็จะรู้สึกว่าตัวเขาเนี่ยมีความเป็นมนุษย์ค่อนข้างต่ำนะครับ ถึงจะมีความพยายามที่จะเรียนรู้ แต่ว่าเขามีบางอย่างที่เขาไม่สามารถเข้าใจได้ในตัวมนุษย์ ซึ่งยิ่งถ้ามองในด้านของซูเมรุเนี่ยเทพแห่งปัญญา แม้ว่าเขาหรือว่าเธอคนนั้นจะมีปัญญาที่มากแค่ไหนก็ตาม แต่ในด้านของความเป็นมนุษย์เนี่ย ผมเชื่อว่าไม่มีเทพคนไหนจะเข้าใจและรู้ในเรื่องของมนุษย์ไปมากกว่าตัวพวกเราเองนะครับ ดังนั้นถ้าถามว่าทั้งสองตัวละครนี้มีความเกี่ยวข้องกันไหม ผมคิดว่าความคล้ายคลึงในด้านของปัญญาเนี่ยมันก็แค่คล้ายคลึงนะครับ แต่เกี่ยวข้องกันโดยตรงหรือเปล่าผมคิดว่าไม่ใช่ โดยบริบทที่ทำให้ลิซ่าขี้เกียจกับความรู้ที่กลายเป็นศัตรูของเทพแห่งปัญญาเนี่ย ผมคิดว่าจะเป็นคนละบริบทกัน และสองตัวละครนี้ไม่ได้มีความเกี่ยวข้องกันนะครับ ทำยังไงให้เสียงมีเสน่ห์และน่าดึงดูดเวลาอัดคลิปแบบพี่ครับผม หาไมค์ดีๆครับ อันนี้ก็น่าจะเป็นไมค์นะครับ ส่วนหนึ่งน่าจะมาจากไมค์ด้วย เพราะช่วงแรกๆเนี่ยผมใช้ไมค์อีกอันหนึ่งนะครับ เสียงมันก็อาจจะยังไม่ค่อยใสเท่าไหร่ แต่ว่าหลังจากเปลี่ยนไมค์เนี่ย เทคโนโลยีมันก็ช่วยเราได้จริงๆนะครับ พี่ครับ ทำไมโปรไฟล์ช่องพี่เหมือนจงหลีครับ ช่างสังเกตมากนะครับ คุณวชิรวิทย์ที่ตัวละครผมเนี่ยเหมือนจงหลีก็เพราะว่าผมตั้งใจนะครับ ใช้จงหลีเนี่ยเป็นแบบของภาพนี้นะครับ แต่ภาพนี้ผมไม่ได้วาดเองนะครับ ซึ่งในอนาคตเนี่ยตัวรูปโปรไฟล์ของผมมันก็จะยังเป็นผมเหมือนเดิมนั่นแหละครับ แต่ว่าพวกเครื่องแต่งกายหรือว่าตัวโทนสีเฉดสีเนี่ยมันก็จะเปลี่ยนไปตามตัวละครที่มันเป็นเป็นเป็นกระแสช่วงนั้นอะไรประมาณนี้นะครับ แต่ว่าจงหลีเนี่ยเป็นตัวละครที่ผมชอบอยู่แล้ว แล้วแล้วผมก็ชอบองค์ประกอบสีทองดำของเขานะครับ ตัวอาคารัมคนแรกที่พี่ปั้นใช้เวลากี่เดือนแล้วเป็นตัวอะไรครับ อันนี้เป็นคำถามของฝั่งแกนบูแฟนตาซีนะครับสำหรับแฟนๆ Genshin อาคารัมตัวแรกที่ผมเลือกปั้นนะครับ คือก่อนที่ผมจะซื้อ ไอ ดี มานะครับ ผมเลือกที่จะปั้นอารานานก่อนเป็นคนแรก จริงๆก็คือปั้นคู่มากับตัวเดทนะครับ แล้วก็โลเบเลีย แต่เอาจริงๆสุดท้ายแล้วถ้าระดับตัดสินใจเนี่ย ผมก็เลือกอารานานมาก่อน เพราะปั้นมามันได้ใช้แน่ๆนะครับ แต่ตัวอื่นเราอาจจะต้องรอแบบมันค่อนข้าง situational นิดนึง แล้วถามว่าใช้เวลากี่เดือนก็ใช้ถามว่าใช้เวลากี่ปีดีกว่าครับ <laughs> ก็คือแบบแต่ละตัวนี่คือแบบหลักปีแน่นอนกว่าจะทำเสร็จคนหนึ่ง เพราะมันต้องแลกนั่นนู่นนี่มากมาย ก็เป็นกำลังใจให้นะครับ ถ้าคิดกำลังทำอาคารัมตัวใดก็ตามแต่ ถ้าใครเป็นแฟนๆแกนบูอยู่ตรงนี้นะครับ สองตัวละครแรกที่ผมแนะนำจะให้ทำเนี่ย อันดับหนึ่งคืออารานานนะครับ เพราะคุณทำตัวตัว summon ของเขานะครับ มันทำให้ทีมของคุณเนี่ยตีได้สองที มันก็จะเอาไป res บอสลมหรือว่าบอสธาตุขาวได้โคตรดีเลยครับ เพราะฉะนั้นยังไงอารานานนี่ก็ recommend สุดๆ เอายังไงกับไพมอนที่ไร้ประโยชน์ที่สุดดี สงสารน้องจังครับ ไพมอนนี่เป็นเพื่อนที่ดีที่สุดของเรานะครับ loading screen มักจะบอกเราตลอดเวลา ซึ่งเอาจริงๆประโยชน์ของไพมอนเนี่ยอาจจะทำให้เราข้ามเวลาได้ก็ได้นะครับ ช่วงที่เรากด stop แล้วไพมอนออกมาเนี่ย เราสามารถกดข้ามเวลาได้โดยที่ไม่ต้องรอ นั่นอาจจะเป็นประโยชน์ของไพมอนก็ได้นะครับ แล้วก็ถ้าเกิดเราไม่มีไพมอนเนี่ย เราจะไม่สามารถซื้อของจากร้านค้าไพมอนประจำเดือนได้นะครับ อันนี้ผมเองก็ไม่มั่นใจว่าของในร้านค้าไพมอนมาจากไหนเหมือนกัน แต่ว่าถ้าให้ผมเดาน่าจะมาจากวิธีการเล่นแร่แปรธาตุของน้องนะครับ ซึ่งเอาจริงๆเนี่ยไพมอนน่าจะเกี่ยวข้องกับดวงจันทร์อะไรสักอย่างนะครับ ที่มันลอยอยู่ใน Spiral Abyss หรือไม่ก็ดวงจันทร์สักแห่งนะครับ เพราะดูจากพรของดวงจันทร์เนี่ย มันก็มีสัญลักษณ์ที่แปะอยู่ที่ตัวของไพมอนอยู่ อ๋ออันนี้เป็นคำถามของ Honkai Impact สาม นะครับ ของคุณเบสไ i เดอร์ ตรงนี้เนี่ยผมยังไม่เคยดูหรือว่า เล่น Honkai Impact มาก่อนนะครับด้วยตัวเองผมเลยยังไม่ค่อยรู้เนื้อเรื่องเท่าไหร่ แต่ในอนาคตเนี่ยผมก็มีแผนนะครับว่าจะเปิดโหวตว่าอยากจะให้ทำสรุปเนื้อเรื่อง Honkai Impact ด้วยหรือเปล่าอะไรอย่างนี้นะครับตอนที่ผมว่างหรือว่าตอนที่ Content Genshin เนี่ยมันค่อนข้างตัน ดังนั้นไว้พอถึงตอนนั้นเนี่ยค่อยมาว่ากันอีกทีในเรื่องนี้นะครับ Q and A เฉาก๊วยชากังลาวไหมครับ <laughs> ก็สวัสดีทุกท่านที่ผ่านไปผ่านมานะครับเฉาก๊วยชากังลาวส่งขายที่มอนสเตดแล้วก็หลีเย่ ตอนนี้ก็มี collab กับ เค เอฟ ซี สักพักหนึ่งก็แบบ collab กับชากังลาวเป็นคู่แข่งทางการค้าของดอนไวลี่ พี่คิดยังไงกับคำว่า Gateway of Celestia ตรงฐานรูปปั้นของน้องเวนติคะต้องขอบคุณคำถามนี้เลยนะครับของคุณจ้องตาปากเลยนะคะเพราะหลังจากที่ผมเห็นคำถามตรงนี้นะครับทำให้ผมตัดสินใจทำอีกคลิปหนึ่งออกมาก็คือ คลิปที่เกี่ยวข้องกับ Celestia โดยตรงนะครับจริงๆผมได้รวบรวมข้อมูลแล้วก็ตามอ่านต่างๆเนี่ยมามากพอสมควรแล้วนะครับตั้งแต่เกมเปิดแล้วก็มาจนถึงตอนนี้แต่ว่าผมคิดว่าจุดเชื่อมโยงต่างๆมันยังน้อยผมเลยยังไม่ทำเป็นคลิปออกมา แต่สุดท้ายคิดว่ากว่าจะได้รู้เนี่ยมันก็คงจะไปจนถึงสุเมรุหรือว่านานกว่านั้นผมก็เลยอ่ะไหนๆก็ไหนๆมีคนถามแล้วก็เลยทำออกมาเผื่อๆทุกคนจะได้ไปคิดทฤษฎีแล้วก็มาคุยเล่นกันนะครับมันก็น่าจะสนุกดีซึ่งผมก็ได้อธิบายส่วนใหญ่นะครับเกี่ยวกับ Celestia ไว้ในคลิปแล้วนะครับสามารถเข้าไปดูได้ ทำไมถึงใช้ชื่อ SAN Danchou ครับ SAN Danchou นะครับตรงนี้เนี่ยเป็นการเล่นคำนะครับซังเนี่ยก็คือซังที่แปลว่าสามนะครับในภาษาญี่ปุ่น ดันโจก็แปลว่ากัปตัน มันมาจากการที่ผมเนี่ยเล่นสาม ไอ ดี ในเกม Granblue Fantasy นะครับผมก็เลยตั้งชื่อว่า SAN Danchou ซึ่งตัวซันเนี่ย ที่ผมเขียน SAN เฉยๆก็เพราะว่าผมอยากให้มันคล้องกับชื่อต้นของซันดาฟอนนะครับก็เป็นตัวละครที่ผมชอบที่สุดใน Granblue Fantasy ซึ่งในเกมก็จะถูกเรียกว่าซันคุงนะครับมันก็จะกลายมาเป็นชื่อที่ผมเรียกตัวเองอยู่ตอนนี้ก็คือซันคุงอีกเช่นกัน และคำถามสุดท้ายนะครับถ้าอยู่ๆ ไอ ดี เกมเราหายไปต้องทำยังไงนะครับตรงนี้เนี่ยใช้ได้กับเวลาที่ ไอ ดี เรามีปัญหาแล้วก็ไม่สามารถล็อกอินได้หรือเวลาแบบล็อกอินเข้ามาเรารู้สึกว่ามันโดนแฮ็กแล้วก็ทำลายทรัพยากรเนี่ย เราสามารถแจ้งไปทาง support เกมนะครับเข้าไปในหน้าเว็บหลักของ Genshin Impact เลยนะครับเราเลื่อนมาที่ Privacy ก็คือความเป็นส่วนตัวคลิกเข้าไปเนี่ยเลื่อนลงมาด้านล่างมันจะมีข้อสิทธิ์นะครับคุณก็สามารถใช้อีเมลนั้นเนี่ยส่งข้อความแจ้งปัญหาต่างๆไปหาเขาได้เลยนะครับแต่ว่าจะได้รับการติดต่อช้านานแค่ไหนเนี่ยผมเองก็ยังไม่เคยมีประสบการณ์ด้วยตัวเองนะครับแต่ในเมื่อเขายังไม่ได้เปิดช่องทางให้แก้ไขปัญหาเรื่องนี้แบบเฉพาะทางเนี่ยทางนี้ก็เป็นวิธีหนึ่งที่จะติดต่อพวกเขาได้แล้วก็แจ้งปัญหาให้ทราบนะครับคุณก็เอาข้อมูล ยู ไอ ดี หรือว่ารหัสของคุณนะครับแนบไปด้วยเพื่อที่จะให้เขาได้ตรวจสอบได้ง่ายขึ้น ตรงนี้ก็เป็นเบื้องต้นนะครับแต่ว่าเราจะได้ ไอ ดี คืนไหมหรือว่าของเราจะยังปลอดภัยหรือกู้คืนได้หรือเปล่ามันก็เป็นเรื่องที่ทางมิโฮโยจะต้องใช้เวลาไปสืบกันอีกทีนะครับ และนั่นก็คือการตอบคำถาม Q and A ประจำวันที่ แปด ถึง สิบสี่ มีนานะครับ ผมจะขึ้นโพสต์ Q and A ใหม่ของสัปดาห์นี้ให้นะครับ มีอะไรสามารถถามเข้ามาได้ ผมจะไปหาข้อมูลมาให้ แล้วถ้าตอบได้ก็จะตอบเลยนะครับ หรือถ้ามันค่อนข้างจะต้องใช้เวลานานในการอธิบาย ผมก็จะทำคลิปแยกออกมา วันนี้ขอบคุณที่รับชมนะครับ ขอให้ทุกคนโชคดีกับกาชาแล้วก็อื่นๆในเกมด้วยนะครับ ไว้พบกันใหม่ที่ SAN Danchou สวัสดีครับ
SAN Danchou.